พยัคฆราชซ่อน เล็บเล็บเล็บ ภาคสองเล่มที่เก้าตอนเหตุร้ายกลางคัน เย่เชียนเชียนยืนอยู่ชั้นบนสุดของร้านน้ำชา ทอดตามองดูขบวนรถแล่นมาอย่างช้าๆรายงานต่อว่านสงหลิงว่าสือฟู่ขบวนรถใกล้มาถึงแล้วไม่มีปัญหาอันใด กงซุนต้าฟงที่จับตาดูความเคลื่อนไหวทางประตูเมืองก็รายงานว่าทางประตูเมืองก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใด ทหารที่เฝ้าประตูเมืองไม่ได้เพิ่มขึ้น ระดับความเร็วของการตรวจค้นพ่อค้า เข้าออกไม่ต่างกับเมื่อวาน หยุดเล็กน้อยจึงชักชวนว่า ซือฟู่พวกเราลงไปเข้าร่วมกับขบวนรถเถอะ ร้านน้ำชามีสองชั้น ข้างบนยังมีหอเล็กๆหลังหนึ่ง ตอนนี้สามอาจารย์กับศิษย์ซ่อนตัวอยู่บนหอ ร้านน้ำชาอยู่ติดถนนเหมาะกับการสังเกตการว่านสงลิงนั่งกับที่คล้ายไม่ได้ยินคำพูดของศิษย์ทั้งสองสีหน้าปรากฏแววขัดแย้งกันเอง ว่านสงหลิงนึกถึงแม่นางปีหลัน ซึ่งเป็นนางทาสที่ทัวปาหมิงเต๋อยกให้กับมัน มันยังไม่ทราบเรื่องนักรบหญิง ถึงแม้ตอนนี้มันทราบแล้วว่าทัวปาหมิงเต๋อไส้ศึกของศัตรู แต่หาได้นึกระแวงสงสัยปีหลันไม่ทัวปาหมิงเต๋อเพื่อผูกมัดจิตใจมันจึงยกปีหลันให้กับมันทัวปาหมิงเต๋อย่อมไม่มีกุศลเจตนาหากคิดใช้สอยสตรีซื้อใจของเส้าเชียนหู้เมื่อทัวปาหมิงเต๋อลักพาตัวทัวทัวปู้หัวออกจากชนเผ่าเส้าเชียนหู้จะอำนวยความสะดวกแก่มันว่านสงลิงเกิดความคิดหักล้างกันสุดท้ายรับตัวสตรีนางนี้เอาไว้แต่ว่ามันไม่ใช่เส้าเชียนหู้ตัวจริงย่อมไม่อาจรับตัวปีหลันอยู่ข้างกายจึงอ้างว่าในค่ายทหารไม่อาจมีสตรีจัดให้ปีหลันอยู่ในเมืองพร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้นว่านสงลิงเกิดความคิดลงหลักปักฐานความจริงตั้งใจว่าหลังจากเสร็จงานครั้งนี้จะนำปีหลันไปให้ไกลแสนไกลสตรีนางนี้หมดจดงดงามหากรับเป็นภรรยายังไม่เลวแต่ว่าเหตุการณ์อยู่เหนือความคาดหมายทางการเพิ่มมาตรการตรวจค้นกว่าเดิมหลายเท่าดังนั้นการหลบหนีครั้งนี้มันไม่คิดเพิ่มภาระติดตัว แต่หลังจากร่วมสัมพันธ์รักหลายครั้งว่านสงหลิงเกิดความรู้สึกผูกพันต่อปีหลันหากไม่นำนางไปจะวางตัวนางอย่างไรศิษย์ที่มันไว้วางใจบางคนตายแล้วคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ตระเตรียมนำไปหากทิ้งนางอยู่ที่นี้จะให้ผู้ใดดูแลนาง อย่าเพิ่งบอกว่ามีคนยอมดูแลนางหรือไม่มาดว่ามีมันก็ไม่ไว้วางใจ หากฝากฝังสตรีที่งดงามเช่นนี้ไว้กับผู้อื่นยากรับประกันว่าจะไม่สวมหมวกเขียวให้กับมัน แต่หากนำสตรีนางหนึ่งร่วมทางมีความยุ่งยากอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าในขบวนรถมีสตรีร่วมทางแต่ว่านางไม่สันทัดภาษาฮั่น คิดปลอมเป็นหญิงรับใช้ ออกจะเต็มฝืนอยู่บ้าง สมควรนำนางร่วมทางหรือไม่ว่านสงลิงเกิดความคิดหักล้างยากจะตัดสินใจได้ เห็นขบวนรถใกล้ถึงร้านน้ำชาแล้วเยี่ยเชียนเชียนจึงหดศีรษะกลับจากหน้าต่างเข้ามา กล่าวด้วยความยินดีว่าสือฟู่ ขบวนรถมาแล้วพวกเราไปกันเถอะ ว่านสงลิงตบต้นขาฉาดหนึ่งผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า รอเราก่อนเราจะนำปีหลันไป กงซุนต้าฟงมีสีหน้าลำบากใจกล่าวขึ้นว่าสือฟู่หากนำนางไปเกรงว่าไม่เหมาะสมว่านสงหลิงถลึงตาใส่มันแล้วกล่าวว่า มีอันใดไม่เหมาะสม หลังจากนี้นางจะเป็นซือเหนียงหมายถึงอาจารย์แม่ของเจ้ายังทิ้งนางอยู่ที่นี้ได้หรือ เย่เชียนเชียนก็กล่าวอย่างลังเลว่าแต่ว่านางเป็น ว่านสงหลิงตัดบทว่า ไม่ว่านางเป็นอะไรนางเป็นสตรีของเราแล้วไม่ติดตามเรายังจะติดตามผู้ใดทัวปาหมิงเต๋อยกนางให้กับเรา บ่งบอกว่านางเพียงเป็นนางทาสของทัวปาหมิงเต๋อต่อให้มิใช่นางทาสก็เป็นหญิงรับใช้ชั้นต่ำนางหนึ่งตอนนี้ทัวปาหมิงเต๋อตายแล้วนางยังเป็นสตรีของ เราตั้งแต่แรกยังกลัวนางไม่ตามเราไปหรือพวกเจ้ารอก่อนกล่าวพลางก็หมุนตัวเดินลงบันไดไปเยี่ยเชียนเชียนกับกงซุนต้าฟงสบตากันวูบได้แต่ติดตามไป โอ้ใต้เท้า ปีหลันพอเห็นว่านสงหลิงก็ปั้นรอยยิ้มบนใบหน้าเดินเข้ามารับหน้า หลายวันมานี้นางถูกซุกซ่อนอยู่ที่ตึกเล็กๆหลังร้านน้ำชา ก่อนหน้านี้ว่านสงหลิงจะรุดมาทุกคืน ร่วมอภิรมกับนางแล้วค่อยจากไป ต่อมาบอกว่าจะนำทัวปาหมิงเต๋อไปเจรจาค้าขาย กับชนเผ่าอันเก๋อเออ หลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลย ทุกวันมีแต่ผู้รับใช้ของร้านน้ำชายกข้าวปลาอาหารมาให้ ปีหลันจับเจ้าอยู่ในตัวตึกรู้สึกจืดชืดไร้รสชาตินัก หลังจากนั้น ไม่ทราบเกิดเรื่องใดทั้งเจียจางลีจางเที่ยวตรวจค้นตามที่ต่างๆทั้งตรวจค้นถึงร้านน้ำชาเห็นสตรีนางนี้เช่าอยู่ที่นี้กลับไม่สร้างความลำบากแก่นาง ปีหลันเกิดความสงสัยอยากรู้สอบถามผู้คนดูแต่ไม่มีผู้ใดบ่งบอกอันใดต่อนางเท่าแก่ร้านน้ำชาเพียงกำชับให้นางรออยู่ในตัวตึกอย่าได้ไปที่ใดปีหลันคล้ายคนหูหนวกบ้าใบ ถูกขังอยู่ในตึกน้อยไม่ทราบว่าที่เบื้องนอกเกิดเรื่องอันใดดังนั้นปีหลันพอพบเห็นว่านสงหลิงจึงยินดียิ่ง ตรงเข้ามารับหน้ากล่าวภาษาฮั่นที่ขัดเขินว่าใต้เท้าท่านไม่มาหลายวันแล้วเกิดเรื่องอันใดหรือ ว่านสงหลิงกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าปีหลันรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับออกข้างนอก เก็บข้าวของอย่างคร่าวๆพวกเราไปปีหลันกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่าใต้เท้าไปที่ใดหรือว่านสงหลิงกระทืบเท้าแล้วกล่าวว่าอย่าได้เรียกใต้เท้าอีกแล้วบอกต่อเจ้าตามตรงเราไม่ใช่นายทหารเชียนหู้ค่ายเจิ้นอี้อันใด ทั้งไม่ได้แซ่เศร้า ปีหลันหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพล่งว่าอะไร อย่างนั้นท่านเป็นใคร ว่านสงหลิงกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าไม่มีเวลาบอกกล่าวอย่างละเอียดแล้วรับฟังไว้ทัวปาหมิงเต๋อตายแล้วสมุนของมันล้วนถูกทางการจับตัวไปมันไม่ใช่พ่อค้า ใช่หรือไม่ ปีหลันกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่า ท่านท่านท่านว่านสงหลิงกล่าวว่า เราอันใด ฟ้ากลมดินเหลี่ยมบัญญัติกฎเก้าข้อ ห้าธาตุแปดสำนักผลประโยชน์อยู่กลางเราเป็นยอดฝีมือสำนักสายลมในยุทธจักรรับฟังไม่เข้าใจหรือหมายถึงคนมีอาชีพหลอกลวงต้มตุ๋นเราปลอมตัวเป็นนายทหารเชียนฮู้ค่ายเจิ้นอี้เพียงเพื่อต้มตุ๋นเงินทองผู้ใดคาดคิด ปีหลันทั่วปาหมิงเต๋อตายแล้วคนของมันถูกจับตัวไปแล้ว หากทางการทราบว่าเจ้าเป็นคนของมัน รับรองว่าเจ้าไม่มีบั้นปลายที่ดีเจ้าเป็นคนของเราแล้วยังคงตามเราไป ออกจากเมืองซูโจแห่งนี้เราจะตกแต่งเจ้าเป็นภรรยาหลังจากนี้พวกเราจะอยู่สุขสบายเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าปีหลันแตกตื่นตะลึงลานพึมพำว่าคนต้มตุ๋นเป็นตัวปลอมใต้เท้าทัวปาตายแล้วหลวนถูกจับตัวแล้วว่านสงหลิงกล่าวขึ้นว่ามีผิด รีบกลับเข้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บข้าวของอย่างลวกๆหากคิดมีชีวิตสืบต่อ ก็ต้องตามเราไปทราบหรือไม่เจ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเราจะบอกต่อเจ้าพลางก็ผลักไสปีหลันเข้าห้องดังนั้นไม่ทันสังเกตเห็นว่าตอนที่ปีหลันหมุนตัวไปดวงตาทอแววโกรธแค้นวูบหนึ่งปีหลันอีกสักครู่เราจะนำเจ้าปะปนเข้าขบวนรถพวกเราจะสายอาดอาดออกจากเมืองซูโจ ระหว่างที่อยู่ในขบวนรถอย่าได้กล่าววาจาใดไม่ว่าผู้อื่นถามอะไรเจ้าเพียงชี้ไปที่ลำคอแซงเป็นโรคเจ็บคอทุกประการให้เรารับมือเองโอ้ยว่านสงหลิงไม่ทันกล่าวจบปีหลันที่เดินถึงข้างข้างที่นอนแซงเป็นคิดเปลี่ยนเสื้อผ้าพลันล้วงมีดปลายแหลมเล่มหนึ่งจากใต้เสื่อที่ปูข้างที่นอนจ้วงแทงกลับหลังใส่มันว่านสงลิงแม้ฝีมือปราเปรียวแต่ก็เพียงหลบรอดจากจุดชีวิตปลายมีดกรีดเสื้อผ้าจนขาดตั้งแต่หน้าอกด้านขวาถึงชายโครงข้างซ้ายรับบาดแผลสายหนึ่งโลหิตไหลหลั่งออกมาว่านสงลิงกระแทกนั่งลงกับพื้นร้องโพล่งว่าเจ้าทำอะไรเราจะฆ่าเจ้าปีหลันขบเคี้ยวเคี้ยวฟันหน้าตาบิดเบี้ยวใบหน้าที่งดงามปกคลุมด้วยแววอำมหิตร่ำร้องว่าตัวบัดซบนักต้มตุ๋นที่แท้เป็นนักต้มตุ๋นคนหนึ่งเราจะฆ่าเจ้าว่านสงลิงนั่งลงกับพื้นพอดีอยู่ใต้ข้างที่นอนเห็นปีหลันถือมีดโถมเข้ามาราวเสือดาวตัวเมียตัวหนึ่งยามตื่นตระหนกจึงยื่นมือกอบขี้เถ้าจากใต้ข้างที่นอนซัดใส่ โอ้ยปีหลันถลันหลบตามสัญชาตญาณปลายมีดสูญเสียความแม่นยำแทงถูกหัวไหล่ของว่านสงลิงส่วนนางก็ถูกขี้เถ้าซัดใส่ดวงตา จนน้ำตาไหลพรากยามกระทันหันมองไม่เห็นอันใดว่านสงลิงจึงฉวยโอกาสเกลือกลิ้งคลืบคลานหลบรอดได้ยามนั้นขบวนรถใกล้เข้ามาแล้วถัดไปไม่ไกลเป็นประตูเมืองหากไม่รีบไปจะสูญเสียโอกาสปะปนเข้าขบวนรถกงซุนต้าฟงกับเยี่ยเชียนเชียนจึงเร่งรุดมาเร่งรัดพอเหยียบย่างเข้าห้องต้องใจหายวาบซือฟู่กับซือเหนียงกลับลงมือต่อสู้กันราวกับเป็นศัตรูคู่แค้นก็มิปานจึงร้องถามว่าซือฟู่เป็นเรื่องราวใดปีหลันฝืนใจเปิดเปลือกตาขึ้นเล็งไปยังตำแหน่งของว่านสงหลิงโถมใส่มันอีกครายามนี้ใบหน้าปีหลันแปดเปื้อนขี้เถ้าดวงตาครึ่งปิดครึ่งเปิดน้ำตาสองสายไหลผ่านใบหน้าปรากฏเป็นริ้วรอยหลายสายสารรูปคล้ายพูดร้ายทวงชีวิตสร้างความตื่นตระหนกแก่กงซุนต้าฟงยิ่งเนื่องเพราะไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใด จึงไม่กล้าทำร้ายนางเพียงยกมือผลักนางล้มลงบนข้างที่นอนจากนั้นประคองว่านสงลิงขึ้นมา ว่านสงลิงมีสภาพทุลักทุเลร่ำร้องอย่างโกรธแค้นว่า ฆ่านางเชือดนางแพทย์สยานี้ให้กับเรา ปีหลันก็ส่งเสียงร้องคำรามดุจแมวบ้า ถาโถมลงจากเตียงกงซุนต้าฟงเยี่ยเชียนเชียนฉวยโอกาสที่นางมองไม่เห็นตะปบคว้าแขนของนางไว้ กล่าวกับว่านสงหลิงว่า สือฟู่ที่แท้เป็นเรื่องราวใดปีหลันยังร่ำร้องด่าทอว่าเจ้าเดรัจฉานที่ต่ำช้าไร้ยางอายเราจะฆ่าเจ้าว่านสงหลิงชักมีดที่ปักอยู่บนหัวไหล่ลงมา จ้วงแทงใส่ขั้วหัวใจของนางอย่างดุดัน ปีหลันเบิ่งตาค้าง ส่งเสียงครอกครอกในลำคอจากนั้นก็สิ้นใจตาย กงซุนต้าฟง เยี่ยเชียนเชียนคลายมือออกอย่างงุนงงปีหลันก็ล้มระทวยลงที่ขอบข้างที่นอน ว่านสงหลิงยกมือกดปากแผลบนหัวไหล่ ถมน้ำลายใส่ศีรษะนางด่าทอว่ามารดามันเถอะเป็นสามีภรรยาหนึ่งคืนผูกพันเป็นร้อยวันนางโจรต่างชาติผู้นี้กลับคิดฆ่าสามียังโหดเหี้ยมกว่างูพิษอีก บิดาเกิดความคิดมีครอบครัวเป็นครั้งแรกกลับพบพานสตรีวิกลจริตนางหนึ่งท่านย่ามันเถอะคิดตบแต่งภรรยายังคงตบแต่งสตรีชาวฮั่นเราในหอสังเกตการบนประตูเมือง เสี่ยวีเฟยใช้ฝาถ้วยเขี่ยใบชาในถ้วยเบาๆ จับตาดูเบื้องล่างโดยไม่คลาดคลา รถของขวัญแถวหน้าเข้าช่องประตูเมืองแล้วท้ายขบวนปรากฏแก่หางตาไม่มีผู้ใดสอดแทรกเข้าขบวนได้อีก เสี่ยวีเฟยพลันเคาะฝาถ้วยคลาหนึ่ง ออกคำสั่งว่า จับกุม คน พยัคฆราชซ่อนเล็บภาคสองจบเล่มที่เก้า